เมตรคูณยี่สิบเมตรอ่ะ
ได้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 อันนี้อันนี้นะครับผมนะบรรยากาศนะครับผมนะก็รอนะครับพิธีงานหล่อปู่นะครับตอนนี้ก็เร่งไถกันอยู่นะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับ นะลูกศิษย์ลูกหาที่ร่วมนะครับ บริจาคดินนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับไอ้ปื้มนะครับที่ นะบริจาคน้ำนะครับถังน้ำหมื่นลิตรนะครับถังละห้าพันลิตรนะครับนะปื้มบริจาคมาหนึ่ง หนึ่งหมื่นลิตรหนึ่งหมื่นลิตรนะครับแล้วก็เงินสดอีกสองหมื่นบาทนะครับผมในการถมที่นะครับแล้วใครอีกหลายๆคนนะครับนะตอนนี้ต้องการฟืนนะครับฟืนนะครับฟืนไม่ใช่ถ่านนะฟืนนะครับใครมีฟืนนะใครมีฟืนก็นะครับเอามาร่วมได้นะครับมาร่วมได้ตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันนะครับเอามาให้นะครับอันนี้คือสถานที่ที่จะรอปู่นะครับในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับผมเนี่ยก็ สำหรับนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับอยากจะลงแรงนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่สิบห้านะครับก็จะทำห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ขุดแล้วนะครับอันนี้คือห้องน้ำนะครับเพื่อให้ รองรับคนนะครับที่จะเดินทางมาหล่อนะครับผมนะก็วันวันอาทิตย์นี้นะครับแล้วตั้งแต่อาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยใครว่างก็มึงเข้ามานะครับผมนะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมได้หมดนะครับเพราะเต็นท์จะมาลงวันที่สิบห้านะครับเต็นท์นะเต็นท์ก็ยี่สิบเต็นท์นะครับยี่สิบเต็นท์อันนี้ก็คือ ห้องน้ำนะครับก็เตรียมมาหมดแล้วนะครับผมนะทุกอย่างนะครับที่ผมบอกนะ สำหรับพวกเงินที่ผมออกมาเป็นวัตถุมงคลอะไรต่างๆครับผมมาทำนะครับเอามาทำรอพวกนี้หมดนะครับผมนะดูได้นะครับดินก็ถมอยู่นะครับอันนี้จะเป็นรองนะครับผมนะก็มาซื้อนะอันนี้ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับถ่านนะครับที่หลายๆคนนะครับนำมาร่วมนะครับร่วมหล่อนะครับผมนะอันนี้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นรองนะครับนะขุดรองเรียบร้อยแล้วนะครับรองนะครับรองห้องน้ำนะวันอาทิตย์ใช่ไหมนะซอย
จะเอาไปนี่
อาทิตย์นี้ห้องน้ำยาวไปนู่นแล้วนะ วันอาทิตย์นะครับก็ใครนะครับลูกศิษย์ผมนะครับก็ใครจะมาร่วมช่วยกันร่วมลงแรงครับทำห้องน้ำก็เข้ามาแล้วกันนะครับงาน งานค่อนข้างที่จะฉุกละหุกแล้วนะครับตอนนี้ก็เร่งถมกันอยู่นะครับเร่งถมให้พอนะครับเพราะผมว่าคนน่าจะเยอะนะอันนี้ดูนะครับดูดินนะครับที่ถมนะครับค่าถมก็ประมาณสองล้านสองล้านห้าแสนบาทนะครับผมนะค่าถมเพราะมันคันละแปดร้อยสามพันแปดสามยี่สิบสี่อ่ะสองล้านสี่แสนนะครับผมว่าน่าตีไปสองล้านห้าแหละนะครับผมนะค่าถมตอนนี้ก็เร่งถมนะครับเกือบเต็มแล้วนะครับแต่น่าจะเอาแบบพอดีพอดีกับงานหล่อปู่ก่อนแล้วกันนะครับผมนะตอนนี้ที่จอดรถอะไรต่างๆครับนะครบคันนะครับผมนะตอนนี้ต้องการฟืนนะครับฟืนนะใครที่มีฟืนนะครับมีฟืนหรือมีเป็นคันรถนะครับนะใช้เยอะนะครับฟืนในการหลอมนะครับถือว่าเป็นเชื้อเพลิงนะครับนะใครมีหรือว่าใครมาร่วมก็สามารถที่จะทำให้เรานะครับผมนะสว่างไสวนะครับผมนะไม่ติดไม่ขัดแรงต่างมีแสงสว่างในการงานแรงต่างได้นะครับสำหรับฟืนนะเพราะผมต้องการที่จะ ผมต้องการตกผมต้องการที่จะ เอาฟืนเนี่ยมาใช้ประโยชน์จริงๆนะครับตอนนี้รถไถก็เร่งไถเห็นไหมอันนี้คือ ที่ห้าไร่นะครับที่ผมจะสร้างสำนักแห่งที่สองหรือว่าที่จะสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่องค์นี้นะจะสร้างองค์หนึ่งนะครับผมนะตอนนี้ก็นะเร่งไถจริงๆครับตอนนี้เร่งไถจริงเร่งจริงนะครับผมนะบรรยากาศจริงๆนะครับผมขาดฟืนแล้วก็ใครช่วยทำห้องน้ำนะครับใครจะมาช่วยลงแรงเนี่ยนะครับก็เดินทางมาได้มานอนที่นี่ครับกางเต็นท์นอนที่นี่ได้นะครับนะการมากางเต็นท์นอนที่นี่กันได้เลยนะครับห้องน้ำต่างๆมีนะไฟมีนะ
เทปูนด้วยเทปูนห้องน้ำด้วย
เทปูนด้วยนะครับเทปูนทำห้องน้ำนะครับ
เทปูนห้องน้ำแล้วก็เทปูนแทงน้ำ
เทอ่าทำอะไรบ้างนะทำทำอะไรบ้างนะต่อย
เทปูนรับแทงน้ำเทปูนห้องน้ำเทปูนห้องพัก
อ่า อ่าเทปูนห้องพักด้วยนะครับตอนนี้จะมีห้องพักใครเอาเต็นท์มานอนบรรยากาศดีนะครับข้างหลังเป็นทุ่งนานะครับนะคือคือเอาง่ายๆครับมางานหล่อของผมนะครับเหล้ามีให้แดกนะครับเอาตรงๆเลยนะครับผมนะที่นี่นะครับผมนะสำนักวิมานอสูรนะครับผมนะมันก็คู่กับเหล้าอยู่แล้วนะครับดูบรรยากาศนะครับท้องทุ่งกันเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนั้นเราสามารถกางเต็นท์นอนได้ทุกจุดนะครับผมนะเอาเต็นท์มานอนได้นะครับผมก็นอนเต็นท์เหมือนกันนะเพราะในการหล่อเนี่ยมันต้องมีการเติมฟืนตลอดอยู่แล้วนะครับมัน มันไม่รู้กี่ชั่วโมงแหละเอาง่ายๆว่าคุณต้องมีเวรมียามยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่นะครับผมนะก็มาเติมเชื้อฟืนให้ฟืนมอดนะครับผมในการหล่อเพราะปู่องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ประมาณหกเมตรนะครับผมนะก็ สี่คืนนะครับไอ้สามสามคืนสี่วันนะครับดูนะครับบรรยากาศท้องทุ่งท้องท่านะครับผมนะหน้ากลางเต็นท์นอนนะครับผมนะ นะครับมีเต็นท์มีอะไรต่างๆนอนนะครับผมนะก็เข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ ต้องการนะครับที่จะมาร่วมงานนะครับผมนะ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะมาร่วมสร้างนะครับลงแรงได้นะลงแรงได้มานอนที่เนี่ยครับมานอนได้นะครับเนี่ยคือที่ของผมหมดนะครับนะข้างบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนานะครับดูแล้วกันครับท้องทุ่งนะครับนะ ทุ่งนงทุ่งนานะครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีจริงๆนะครับบรรยากาศดีนะครับอากาศเย็นนะครับผมนะหมออาการนะครับผมนะ นั่งกินเหล้ามากเลยนะครับผมนะแล้วก็ นะดูดูพื้นที่กว้างขวางนะครับกว้างจริงนะครับกว้างนะ
ผมเต็มสวยมาก
ถ้าถ้าเขาถมทันก็นะ
ไม่ทันไม่ทันเหลือสามวันเอง
สามวันน่าจะทันเพราะมันเพราะมันหล่อยี่สิบเอ็ดไง
ไม่ไม่ไอ้ ผมเนี่ย
อ๋ออ๋อเต็นท์เต็นท์กลางโอเคเต็นท์เต็นท์กลาง
ได้ช่วงหล่อปูยี่สิบยี่สิบคูณยี่สิบเมตรนี่ก็หรูแล้ว
ก็ยี่สิบคูณยี่สิบเมตรอ่าโอเคก็เดี๋ยวลองลองลองดูนะครับพื้นที่นะครับก็มาจอดรถจอดลาอะไรต่างๆแล้วตอนนี้นะครับเร่งถมนะครับผมนะเร่งถมเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับใครมีถาไม่ใช่ใครมีฟืนนะฟืนฟืนใช้เยอะนะครับฟืนใช้เยอะมากนะฟืน
เป็นคันรถสิบล้อ
เป็นคันรถสิบล้อนะครับใครมีฟืนเอาฟืนมาลงได้นะครับตอนนี้ต้องการฟืนนะครับฟืนนะเอามาลงได้เลยนะครับผมนะลูกศิษย์ลูกหาผมนะหรือใครจะลงแรงนะครับพวกผมก็ต้องการในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับผมผมไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับผมนะสำหรับคนที่จะต้องการมาร่วมบุญในการหล่อทองเหลืองนะครับก็มาในวันงานเลยนะครับยี่สิบนะครับผมนะยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับก็เขียนชื่อแล้วก็มาหล่อนะครับมาหล่อเองเลยนะครับผมนะมาหล่อเองเลยหรือนะครับใครจะมาสักยันต์ก็เข้ามาสักได้นะครับที่นี่มีโรงทานนะครับใครที่จะมาร่วมโรงทานก็เข้ามาร่วมได้นะครับติดต่อเจนัทแล้วกันนะครับนะดูบรรยากาศแล้วกันนะครับเย็นๆนะครับเย็นๆนะ เย็นๆนะครับผมทำจริงนะครับแล้วก็ยุ่งจริงช่วงนี้นะครับผมเนี่ยอ่ะดูแล้วกันนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ เยอะสวยกว้างนะครับกว้างนะ
ทำเต็มนี่
ที่ตรงนี้คือถ้าเกิดถมลงมามันจะกว้างมากนะครับรองรับลูกศิษย์ได้เป็นหมื่นๆคนนะหมื่นคนได้
ได้ได้
หมื่นคนเลยนะครับสบายเลยนะครับผมนะที่ตรงนี้จะเสร็จแล้วนะครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับเพราะที่แห่งแรกถ้าเกิดใครได้ดูนะครับสำนักแรกผมเนี่ยจะแคบนะครับแต่ตรงนี้จะกว้างนะครับผมจะเร่งทำเป็นตัวฐานปู่ก่อนนะครับเพื่อจะมารับลูกศิษย์นะครับในโดมนี้นะครับผมในโดมนะ แล้วตัวแล้วองค์ปู่เนี่ยผมจะทำต่อเมื่อพร้อมนะครับนะก็ทำโครงสร้างก่อนนะครับโครงสร้างเพื่อรอรับปู่ในอนาคตที่จะสร้างองค์ประมาณสักห้าสิบเมตรขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้ผมทำโครงสร้างเป็นโดมก่อนให้ทุกคนได้มารักษากันนะครับหรือว่ามีงานปีจะได้มีสถานที่ในการจัดนะครับผมนะก็ตรงนี้แหละครับที่ว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยนะครับผมนะเลือกที่นะครับในการหล่ออะไรต่างๆนะครับผมนะบรรยากาศนะครับท้องทุ่งท้องนานะครับผมนะอ่ะนะครับผมนะสำหรับสมาชิกนะครับที่ต้องการนะครับจะ ร่วมนะครับ บริจาคฟืนนะครับ ฟืนนะบ้านใครมีต้นมงต้นไม้มันก็รวยเรื่อยๆแล้วก็ขนมาก็กันได้นะครับ ผมนะ ก็เอาเข้ามาได้นะครับนะยินดีนะครับ ผมนะหรือลงแรงวันที่วันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นะ อาทิตย์ที่สิบห้านี้นะครับ อาทิตย์ที่สิบห้านี้นะครับ เป็นต้นไปเลยนะครับ ใครจะมานอนที่นี่ได้เลยนะครับ มานอนนะครับ เจอกูแน่นอนนะครับ กูก็อยู่เนี่ยแหละครับ ผมนะนั่งแดกเหล้ากับพวกมึงเนี่ยแหละครับ ผมนะมานั่งนะครับจัดเตรียมงานสถานที่นะครับ เต็นท์กลางนะครับ จัดทำโรงทานต่างๆนะครับ ผมนะ
พรุ่งนี้ไม่รับสักเหรอ
รับดิสักรับเหมือนเดิม
นี่ไง ก็เขาบอก
ใคร
ดูหน้าเพจอะไรว่าไม่รับคนสัก
กูสักเหมือนเดิม
ดู
สัก
ดูเสริมอย่างเดียว
เสริมเฮียอะไรสักไอชิบหาย
ฝากไปดูเพจเปล่า
อ่าดูนะครับผมนะ
อะไรหน้าเพจอาจารย์เหรอ
อ่าดูนะครับผมนะอ่าดูนะครับพอดีคนถามมานะครับผมพรุ่งนี้สักยันอย่างเดียวนะครับพรุ่งนี้ผมไม่รับอะไรครับพรุ่งนี้สักยันอย่างเดียวนะครับ รับสักนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับผมนะขอบคุณแล้วกันนะครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีโอเคครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะ